ทุกคนครับ วันนี้ผมเสนอช่อง ตองติง ฟิล์มเอาละ ชื่อคำว่า หมอทิพย์ เอาละจะเริ่มแล้ว เตรียมพร้อมนี่คือตัวอย่าง
อะไรอะ อะไรอะ
นี่แหละช่องนี้แหละ เป็นคลิปสั้นซะด้วยครับ มี EP แต่ช่องนี้ไม่มี EP เลย นี่ครับทุกคน เอาล่ะ โอ้โหตลกเลย
แม่
มาทำไม มาทำไมกัน
มาหนูมา
ไปก่อน
มา
ไปก่อน
มา
ไปก่อน
โดนของ
ไปก่อนไปก่อน
นิ่งไปแล้วอะ จริงด้วย ออกแล้วเหรอ ฮะ โอ้นั่นดิ เงียบเลยอะ ออกแล้วแหละ โอ้ย
มาเอามันไป มาเอามันไป
ข้าทาสีดำมาด้วยอีกแล้ว
หายแล้วเหรอพ่อปู่
ทาสีดำทำไม
ออกแล้ว
หายแล้ว
โอ้พ่อปู่เก่งมากเลยอะ
ทาสีดำซะด้วย
เป็นไงมั่งไอ้หนู
จีเลยอะ
จริงด้วย
เป็นไงมั่ง
พ่อปู่เปลี่ยนไปเลยอะ
เป็นไง
โอ้โห พ่อปู่ ฉันศรัทธาพ่อปู่มากเลยจ้ะ ฉันไม่มีอะไรจะให้เลยอ่ะจ้ะ อันนี้ลุงถวายพ่อปู่ให้หน่อยนะจ๊ะ
พ่อปู่ครับขอบคุณมากครับพ่อปู่ครับ
ทุกคนครับ
โดนของ
ทุกคนครับ ดูสิตายังไม่ได้ขาวดำเลย
โดน
มันเป็นหมีแพนด้าไปแล้ว
ผัวเก่าเอง จากชาติปางก่อน
โชคดีมากเลยจ้ะลุงที่ลุงพาฉันมาที่นี่อ่ะ
ลุงรู้อยู่แล้วว่าพ่อปู่เก่ง เก่งที่สุดในนี่ย่านนี้แล้ว
พ่อปู่ สาธุสาธุ
หลังจากวันนี้
เห็นไหม
ไปทำบุญซะ
จ้าพ่อปู่จ้า
จ้าจ้าเดี๋ยว ผมจะพาไปทำบุญ ทุกแต่ละที่เลยพ่อปู่ พ่อปู่เก่งมากเลย เดี๋ยว ไปรู้ป่ะไปส่ง
หายแล้วหายแล้ว
ดีมากเลยจ้ะ
เอาล่ะ หลังจากตอนที่แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์มากอะ
ตอนต่อไป
เดี๋ยวคิวให้ก่อน
เจ๊มากเจ๊
เจ๊ก่อนเลยครับเจ๊ก่อนเลยครับ
เจ๊เลยเจ๊เลยเจ๊เลย
พ่อปู่ ผัวหนูมันไม่กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วอะ สงสัยว่ามันจะมีเมียน้อยอะ ในรถนะมีเสื้อผ้ามีลิปสติก แถมตอนเนี้ยมันผ่านสมบัติหนูไปเกือบหมดเลยพ่อปู่
จริงเหรอคุณนาย
จริง
พ่อปู่ช่วยคุณนายหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยได้ใช่ไหมลุง
เข้ามาใกล้ๆคุณนายเข้ามาใกล้ๆ
มานี่มา
เข้ามาเข้ามา
อะไรอ่ะ
เอามือมา
พ่อปู่จับยานอยู่ใช่ไหม เห็นมันไหมพ่อปู่
ขอ ขอ
อาเพ
อะไร
ตอนนอนหันหลังใช่ไหม
ใช่
ถามคำตอบคำใช่ไหม
โอ๊ยใช่เลยพ่อปู่
ต้องแก้เดี๋ยวนี้
แค่เลยแค่เลยแค่ เอามันให้อยู่ก่อนเลยนะพ่อปู่นะ เอามันให้กลับบ้านเลยนะ อย่าให้มันไปหาเมียน้อยนะพ่อปู่ นี่ฉันเตรียมมาแล้วพ่อปู่ เขาบอกว่า ต้องมีค่าครูใช่ไหมเพื่อนฉันบอก
ใช่เยอะเลยงานนี้โดนหนักนะเนี่ยคุณนาย
ใช่ไหม อันนี้ค่าครูใช่ไหม
มาเดี๋ยวจะเอาไปให้พ่อปู่
พ่อปู่ ต้องช่วยนะพ่อปู่นะ
พ่อปู่ ต้องช่วยแล้วล่ะพ่อปู่
จริงๆผัวหนูมันเป็นคนดีนะพ่อปู่ มันคงหลงสาวลุง
เดี๋ยว
เอ็งเอานี่
นายใจเย็นๆเอา ไข่นี้นะพ่อปู่นะ เอาไปให้โอ้คุณนายกินนะ3 วัน 7 วันกลับมาเลย
ทั้งแผงเลยเหรอจ๊ะ
เอากินให้จนหมดนี่แหละ
กินยังไงอะ
ให้ทอดไปต้มไปอะไรก็ได้
กดติดตามตอนต่อไป
ต้องกินดิบ
กด
กินดิ
ดิบด้วย
ติดตาม
อาเพศต้องกินดิบ
ตายละวันละกี่ลูก
โปรดติดตามตอนต่อไป เอาล่ะมี EP 3
ประมาณเดือนหนึ่งพอดีเนาะลุงเนาะ
ส่วนใคร อยากได้ไข่นำโชค ฟองละ200
แล้วต้องใช้อะไรมาทำพิธีอีกไหมจ๊ะ
มี EP 2ด้วยนะ มี EP 3ด้วย
เสื้อไงเสื้อผัวคุณนาย
เอาเสื้อ
มานี่มา
ทุกคนครับนี่คือช่อง
เข้ามาเข้ามา
ตองติงฟิล์มเห็นไหมครับตองติงฟิล์มเอาล่ะ อย่าลืมล่ะ
อะไรอะ
เอามือมา
ผมเสนอ ช่องนี้ก่อนเอาล่ะ
พ่อปู่จับยานอยู่ใช่ไหม
อย่าง
เห็นมันไหมพ่อปู่
หลังจากตอนที่แล้ว
น้อยแล้วพ่อปู่ นี่ฉันเตรียมมาแล้วพ่อปู่ เขาบอกว่า ต้องมีค่าครูใช่ไหมเพื่อนฉันบอก
ใช่เยอะเลยงานนี้โดนหนักนะเนี่ยคุณนาย
ใช่ไหม
ต้องช่วยแล้วล่ะพ่อปู่
จริงๆผัวหนูมันเป็นคนดีนะพ่อปู่ มันคงหลงสาวลุง
เดี๋ยว
เอ็งเอานี่
นายใจเย็นๆ เอา ไข่นี้นะพ่อปู่นะ เอาไปให้โอ้คุณนายกินนะ3 วัน 7 วันกลับมาเลย
ทั้งแผงเลยเหรอจ๊ะ
เอากินให้จนหมดนี่แหละ
กินยังไงอะ
ให้ทอดไปต้มไปอะไรก็ได้
ต้องกินดิบ
ว่า กินดิ
ดิบด้วย
อาเพศต้องกินดิบ
ตายละวันละกี่ลูก
วันละฟอง
ก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะลุงเนาะ
ส่วนใคร อยากได้ไข่นำโชค ฟองละ200
แล้วต้องใช้อะไรมาทำพิธีอีกไหมจ๊ะ
เสื้อไงเสื้อหัวคุณนาย
เอาเสื้อเหรอ
เสื้อที่เขาใส่แล้วไม่ต้องซักนะ
ใส่แล้วไม่ต้องซักด้วย
ห้ามซักนะ ห้ามซัก
เสื้อกล้ามได้ไหมพ่อปู่
ได้
เสื้อกล้ามกับเสื้อใช่ไหม
เอามาแล้วแหละทั้งสองอย่างเลยคุณนาย
สองอย่างใช่ไหม
อืม
เอามาวันนี้เลยได้ไหมพ่อปู่
เอารีบไปเอามาเลยปะ
แล้วนานไหมกว่าจะแก้ได้อะพ่อปู่
แก้ได้ ภายในวันนี้
ภายในวันนี้
แต่ต้องกินไข่ทุกวัน สม่ำเสมอ
ก็คือแก้ได้ภายในวันนี้แล้วก็กินไข่สม่ำเสมอ
จะได้หายไปเลย
ขอโทษนะครับทุกคน
เดี๋ยวไปเอาเสื้อ
พอดีมือลั่น
รีบมานะ คิวต่อไปมีใครไหม
พ่อปู่คะคือหนูจะเข้ามหาลัยอะค่ะมีของศักดิ์สิทธิ์ไหมอะคะ
มีลูก มะม่วงนี้ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว มีลูก มะม่วงนี้ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วหนูเอาไปกินจะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
ขอบคุณค่ะ
ลูกละ1,000 บาทนะลูก
นี่ค่ะ
1,000พอดีเลยนะ
ค่ะ
พิธีปลุกเสกจะเสร็จสมบูรณ์ ต้องมีคาถาเพิ่มเติม
ผมกินให้หมดลูกเลยนะ
ค่ะ หนูกลับก่อนนะคะ
ตายพระพุทธภาพแล้ว
คิดว่า EP 4เหมาะกับครั้งเดียวเหรอ ยังมีอีกเงินทิป เอาละ3 2 1
40 บาท ก็บอกว่าไม่ตลกไงคุณเล่นอะไรนี่ของซื้อของขายอย่ามาเล่นตลกเวลานี้ เหมือนเดิมไหมจ๊ะ พะโล้เหมือนเดิมนะ ทุกวันกินพะโล้ไม่เบื่อหรอเราอะฮะ ไม่สองฟองนะ เอาไหม ทุกวัน
ขอโทษนะครับเดี๋ยวหน่อย
ข้าวด้วยนะ ข้าวหนึ่งเอาวันนี้แถมอันหนึ่งแถมให้จ้ะ โอเค เริ่มโอเค มาเลยจ้าเอาอะไรคะ
เดี๋ยวนะครับ เขาใช้ใบไม้จ่ายเงินเหรอครับ
พิเศษจ้ะ
พิเศษ
เอาอะไรมาวันนี้พะโล้ข้าวต้มใหม่นะแล้วก็ นำเสนอเด็กอร่อยนะ
แล้วมาแดงถุงหนึ่งครับแล้วก็แกงกวาง
จ้ะจ้ะ
ข้าวสอง
ข้าวสอง ทั้งหมด70จ้ะ
ทำไมถึงให้ใช้ใบไม้ได้อะ
ฮะทำไมถึงใช้ใบไม้ได้ บอกแล้วไงสิทธิพิเศษเอาวันนี้เจ๊อารมณ์ดีก่อน เอาลงไปนะสวัสดีค่ะคุณหนูเอาเป็นวันนี้หนูรับอะไรดีคะอันนี้ก็ได้ค่ะปลาดุกนะคะกับข้าวค่ะ หนูไม่เอาไข่เหรอวันนี้ไม่เป็นไรค่ะเอาไข่ด้วยไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ปลาดุกนะคะกับข้าวค่ะข้าวนะคุณหนูวันนี้ไม่เอาไข่เหรอวันนี้ไม่เป็นไรค่ะเอาไข่ด้วยไหมคะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ขอบคุณนะคะ
ป้าใส่ฟอง ไข่ต้มนะ เอาข้าวเหมือนเดิมนะคะคุณหนู
ค่ะ
40ค่ะคุณหนู
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ มาอุดหนุนป้าทุกวันนะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โทษนะครับ ผมจะสั่งเพิ่มอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาผัดปลาหมึก
ไข่ต้มอีกหนึ่งโอเค แล้วก็ข้าวอีก
แกงฟัก
ไข่ต้มแกงฟักหนึ่งโอเค
ครับ รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด101พอดีค่ะ
นี่
ป้าไม่รู้ป้าจะ
มันก็ต้องมีเรื่องอย่างแน่นอน โปรดติดตามตอนต่อไป เอาล่ะ
ไปลูกเข้าบ้านค่ะร้อน ปิดประตู
นี่ก็คือ ลูกทิพย์ ลูกทิพย์นี่เอง คุณสงสัยว่าผมใช้ YouTube อะไรเอ่ย ก็ไม่แปลกใจผู้ที่เป็นรูปสีเขียว ถ้าทุกคนงงก็ จะวงกลมไว้เลยนะตรงนี้ เอาละ เข้ากันเลย เอาละ เอาละ โอ้โห YouTube ไม่มีโฆษณาแต่ก็มี
ไปลูกเข้าบ้านค่ะร้อน ปิดประตู
ทุกคนครับ ผมทำหลายคลิปเลยแหละ เพราะฉะนั้นติดตามให้ไวๆ
ต้องเร็วเร็วใครอะ ใคร ใครออกมาเดี๋ยวนี้นะ ใครอะหายไปไหนแล้วตังไปดูซิไป
เขาเป็นใครก็ไม่รู้อะแม่
ใจหายใจคว่ำหมดเลยอะ
แล้ว นี่ของใครอะ ไม่ใช่ของเรานี่
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
รอแป๊บนึง ไก่ เมื่อกี้มีคนบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อะ แอบเข้าบ้านมา ใช่ ไม่แน่ใจอะว่าคือฉันยังไม่ได้เช็คอะนะ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะมาใช่ไหม มาช่วยดูหน่อยฉันไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่อ่ะ มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะก็กลัวอยู่เหมือนกันเนี่ยอยู่กันแค่สองคนเนี่ย ได้ โอเค
โอ้ตัวเองทำไมสภาพมันเย็นขนาดเนี้ย เกิดอะไร
จำได้
ทุกคนครับ ไม่พอนะครับ เอาล่ะ ผมยังมี Facebook ของตนเองอีกด้วย เจ๋งไหมล่ะครับ ดู เห็นไหมครับ โห Facebook มีด้วยครับ เอ๊ะคำขอเป็นเพื่อน แถมยังมี เดี๋ยวก่อน นี่ เฮ้ย เร็วๆสิ Messenger นี่ของตนเอง นี่ สนุกแน่นอน เอาล่ะ กลับไปที่คลิป
แอบเข้าบ้าน เนี่ย เย็นขนาดเนี้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็
ตอนจบจะเป็นยังไง
มีโรคจิตเข้ามาบ้านนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคจิตจริงๆหรือเปล่าอะค่ะ
ไปดูกันเลย
เพิ่มเติม
เอาละครับทุกคน หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว
เอาไปกินให้หมดลูกเลยนะ
ค่ะ หนูกลับก่อนนะคะ
ได้เดี๋ยวพ่อปู่จะพักแล้ว
ทำไมจ่ายเป็นใบไม้อะคะคุณ
นั่นแหละว่าเราต้องมี
ก็ผมเห็นคนก่อนหน้าเข้าใจได้ครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ป้าไม่รู้ป้าจะบอกยังไงอะเอาเป็นว่า ขอรับเป็นเงินสดนะคะ
ป้าบอกว่าเป็นสิทธิพิเศษ แต่ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนเขานะครับ ก็ต้องย่อมมีสิทธิมนุษยชนเท่ากันนะเขามีสิทธิ์จ่ายใบไม้ได้ทำไมผมจ่ายไม่ได้อะ
คุณคะ คุณเอาใบไม้ไปซื้อของร้านอื่น ร้านป้าก็รับเงินสด
แล้วเขาทำไมถึงคนนั้นว่ามีสิทธิพิเศษอะครับ
ป้าให้เขาสิทธิพิเศษคนเดียว เอาเป็นว่า อุดหนุนกันจ่ายสดได้ค่ะใบไม้ป้าไม่รับป้าไม่ได้ค่ะ
ไม่ไปครับเพิ่มนะ
อ้าวสวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
วันนี้มีทุกอย่างปะครับ
มีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวจะมาใช่ไหม มาช่วยดูหน่อย ฉันไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่อ่ะ มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะกลัวๆอยู่เหมือนกันเนี่ย อยู่กันแค่สองคนเนี่ย ได้โอเค
โอ้ตัวเองทำไมสภาพมันเย็นขนาดเนี้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ มีโรคจิตเข้ามาบ้านนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคจิตจริง ๆ หรือเปล่าอะค่ะ
เต็งจำหน้าได้ไหม
จำได้อยู่นะ ผู้หญิงตัวใหญ่
ผมฟูๆเลยค่ะ
สภาพเหมือนบ้า
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ จริงเหรอ
ๆทิ้งตุ๊กตานี่ไว้ด้วยเนี่ย
ตัวเอง มันมีเรื่องเล่าในหมู่บ้านเนี้ย
ตุ๊กตาลูกไข่
ทำไมเหรอคะ
คือถ้าเจอผู้หญิงทุ้มท้วมๆสภาพเหมือนคนบ้า เข้าบ้านไหนที่มีเด็กก็แล้วแต่นะตัวเองต้องมีอันเป็นไป หรือไม่ก็หายตัวไป เฮ้ย
เรื่องเล่ามั้ง
ไม่ใช่เรื่องเล่านะตัวเอง บ้านซอยถัดไปเราเนี่ยเขาก็เล่ามาให้ฟังนะว่า มีผู้หญิงสภาพอย่างที่ตัวเองเล่าให้ฟังเนี่ย เข้าไปในสวนหลังหมู่บ้านเขาแต่ยังไม่ทันได้เข้าบ้านนะตัวเอง หลังจากนั้นวันสองวันลูกเขาก็เข้าโรงพยาบาลทุกวันนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลป่วยติดเตียงเลยตัวเอง
จริงเหรอคะแล้วมันจะเป็นอะไรไหมอะคะ
น่าจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันน้องตองอย่าเพิ่งกังวลไปลูก
แม่ แล้วถ้ามันเป็นจริงอะหนูว่าเราควรย้ายบ้านนะ
แต่ข้าวของเราก็ไม่ได้เสียหายนะดูท่าทางก็ไม่ใช่น่าจะไม่น่าจะใช่มิจฉาชีพนะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่งเข้ามาอยู่อ่ะแม่หมดตังค์ไปเยอะเลยค่าตกแต่งจากค่าบ้านต้องเงินเรามีไม่พอนะลูก
แต่หนูกลัวนะแม่
เขาว่าเราไปแจ้งความเลยไหม
พี่ว่าไม่น่าจะต้องถึงขนาดต้องแจ้งความหรอก น่าจะคนบ้าหลงเข้ามามากกว่า อย่างเก่งก็ล็อกประตูให้มันแน่นหนา มันก็น่าจะปลอดภัยขึ้น
ตอนต่อไปจะเป็นไง
มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลตัวเองโทรหา
ขึ้น
ตอนต่อไปจะเป็นยังไง
เอางี้ละกันถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลตัวเองรีบโทรหาเขาเลยนะ อยู่กันสองคนอ่ะ มันอันตราย
ค่ะ
มีอะไรโทรบอกเขาเลยนะตัวเอง ระวังตัวดีๆปิดประตูลงกรดีๆนะอองตอง
ค่ะด้วยล่ะ
มีอะไรโทรบอกแล้วกันดูสิสภาพ
ทุกคนครับ นี่ season 01รวยทิพย์รวยไม่จริงแน่นอน
แต่ถ้าเค้กที่ดีมันคงไม่ละลายแบบนี้หรอกมั้ง
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอะเฮ้ย เอาเค้กอะไรมา
เขาบอกว่าหน้าตาเค้กจะเหมือนเจ้าของวันเกิดอ่ะ
อ้าว กายแกว่าเอาตรงหน้าเลยเหรอ
อ้าว
คนขับรถเรามันขับไม่ค่อยดีอะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็ได้อยู่แหละเอาตองไม่ว่าหรอกใช่ปะ แต่ถ้าเค้กที่ดีมันคงไม่ละลายแบบนี้หรอกมั้ง
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอะ เรามูฟไปนั่งโซฟากันไหมป่ะ
กายพรุ่งนี้วันเกิดแกใช่ปะ เฮ้ยลืมเลย เราไปบ้านแกได้ไหมอ่ะอยากไปบ้านแกอ่ะ
เออว่ะแกไม่เคยไปบ้านเสียกายเลยว่ะ
เออนั่นดีไปได้ปะ
ไปปะ
อยากไปสนามอ่ะเห็นว่าสนามหญ้าใหญ่มากเลยอ่ะดิ
พ่อเราเพิ่งกลับมาจากอังกฤษอะเราเกรงว่าใช้บ้านเราจะไม่สะดวกแล้วก็เห็นว่าจะพาท่านทูตมากินข้าวที่บ้านเราว่าเราไปร้านอาหารแบบ แพงๆดีกว่า
บอกว่ากายบอกว่ามีห้องนั่งแยก ก็แล้วก็อีกห้องนึงไงใช่เราไม่เสียงดังหรอก
เย็นอะตอนเย็น
หรือว่าตอนเย็นก็ได้เนาะ แล้วก็เราไม่เสียงดังหรอก
บอกไหมครับ โอ้โห
เราไปบ้านทุกคนครบหมดแล้ว
งั้นเอางี้ดีกว่าไหมอะเดี๋ยวเราขอกลับไปถามพ่อกับแม่เราก่อน
โอ้ทำไมต้องถาม
ไม่ต้องถามเราอยากไปอ่ะ
ทุกคนครับ วันนี้ผมมี Facebook เป็นของตนเอง ล็อกรหัสไว้อย่างดี นี่ โอ้โห อย่าลืมล่ะ นี่ ผมมีนี่ด้วย ผมไม่ได้อวด ผมไม่ได้โชว์ คุณอะ จะได้มาดูแบบผมไง โอ้โห เป็นรูปผมโคตรเจ๋ง ว้าวโว้ว ฮ่า เอาล่ะ เข้าคลิปกันต่อ ฮะ 0,000 มีจริงเหรอ 0,000 หากากเลย 0,000
เขาค่อนข้างสเตรทอะ เดี๋ยวเราไปอีกทีนะ
ก็ได้ แต่ว่าแกคงจะให้พวกเราไปเนาะ
แล้วก็เราไม่ทำของบ้านแกพังหรอก เราไม่มือบอลขนาดนั้น
ไม่พังแน่นอน เดี๋ยวบอกอีกที
โอเค
งั้นเราไปร้องเพลงกันไหม ไปละ
ตอนต่อไปจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย